วันนี้พอดีวันนี้ผมเพิ่งขึ้นมาจากเกาะกระดานพอดีเลย นักท่องเที่ยวที่มา เที่ยวเกาะกระดานก็ดีใจนะครับลำดับแรกคือดีใจที่เกาะกระดาน ได้ รับการคัดเลือกเป็นเกาะที่ดีที่สุด ปีหกหกนะครับของเว็บไซต์ World Guide World Beach Guide นะครับเว็บไซต์นั่นนะครับก็ก็เป็นอะไรที่นักท่องเที่ยวเขารู้สึกว่าเขา โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดตรังนะเขาค่อนข้างจะภาคภูมิใจนิดหนึ่ง ที่ การท่องเที่ยวของเราได้รับการคัดเลือกว่าเป็นหาดที่ดีที่สุด ของโลกนะครับก็วันนี้นักท่องเที่ยวก็เข้ามาเที่ยวค่อนข้างจะ มีปริมาณเยอะนิดนึงไม่ว่าจะมาจากภูเก็ต แล้วก็สตูลเนี่ย
ถ้าให้พูดถึงตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาครับท่านหัวหน้าครับ คนที่ไปเที่ยวเกาะกระดานเนี่ย เทียบกับก่อนหน้านี้ถ้าเราไม่เทียบกับช่วงโควิดเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ปีหกห้านะครับตั้งแต่ช่วงเทศกาล สงกรานต์มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยการตอบรับการท่องเที่ยวที่เกาะกระดานเนี่ยหรือที่ถ้ำมรกตเนี่ยค่อนข้างจะมี สถิติจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะจะโดยนโยบายของท่านรัฐมนตรีในเรื่องของให้อุทยานพิจารณาปิดอุทยาน บางช่วงเพื่อให้มีการเขาเรียกฟื้นตัวเองโดยธรรมชาติของธรรมชาตินะครับประกอบกับ ช่วงโควิดด้วยมันก็เลยทำให้เขาเรียกว่าทรัพยากรใต้ทะเลน่ะมันมีความอุดมสมบูรณ์ มีความหลากหลายทางชีวภาพเพิ่มขึ้น นักท่องเที่ยวที่เข้ามาแล้วในช่วงปีหกห้าเนี่ย ดำน้ำตื้นน่ะสามารถเห็นปะการังเห็นปลาเนโมเห็นปลาที่สำคัญอย่างพบได้ที่เกาะกระดาน นะครับอันนี้เป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วนะเขา บอก ส่งเสียงต่อมาว่าน้ำใสสะอาดเห็นปะการังน้ำตื้นเนี่ยคือเขาเป็นเป็นอะไรที่เขามามาแล้วเขาประทับใจนะครับมันเป็นเสียงตอบรับจากนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เราได้รับมาเกาะกระดานเป็นเกาะที่ เราได้รับความร่วมมือนะครับในกระบวนการการมีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการรีสอร์ทที่พักบนเกาะกระดาน ผู้ประกอบการเรือทัวร์เรือเที่ยวรวมถึงตัวนักท่องเที่ยวเองนะครับเรามีการประชาสัมพันธ์ อย่างน้อยหนึ่งปีเนี่ยเป็นการต่อเนื่องเลย ประชาสัมพันธ์นักท่องเที่ยวว่าเที่ยวอย่างไรให้กับ ธรรมชาติแล้วเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นะครับเพราะเกาะกระดานมันคือสมบัติทางธรรมชาติของของประเทศเรา แต่มันอยู่ในท้องที่จังหวัดตรังเราก็เลยจะต้องมีการบริหารจัดการนะครับซึ่งตัวผมเองในฐานะหัวหน้าอุทยานเนี่ยเรา เราได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับมีการให้ความรู้ความเข้าใจการท่องเที่ยว ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกับนักท่องเที่ยวเนี่ยแล้วผู้ประกอบการเนี่ยอย่างต่อเนื่องเลย นะครับและเราก็คิดว่าเราจะทำอย่างนี้ต่อเนื่องเช่นเดียวกัน ในอนาคต เราจะเพิ่มมาตรการเพิ่มความเข้มข้นในการดูแลนักท่องเที่ยวในการ ควบคู่กับการพัฒนาอนุรักษ์สิ่งที่เราควรจะต้องรักษาไว้ในพื้นที่ให้มันยั่งยืนณปัจจุบันเรามีจำนวนนักท่องเที่ยวเราใช้เป็นช่วงเวลาสองชั่วโมงนักท่องเที่ยวของเราเนี่ยไม่เคยเกินจำนวนปริมาณนักท่องเที่ยวที่ที่เราได้กำหนดไว้ นะครับเพราะว่าเป็นการท่องเที่ยวที่เรา เขาเรียกว่าเชิงอนุรักษ์แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวที่มาแล้วนะได้รับความสงบได้รับความสบายในเรื่องของสถานที่ที่ที่เรามีอยู่ที่เกาะกระดานอยู่แล้วครับตอนนี้
ครับท่านหัวหน้าจะมีคำแนะนำอย่างไรสำหรับนักท่องเที่ยวที่ได้ยินข่าวเห็นข่าวแล้วก็มีความต้องการที่จะไปเที่ยวเกาะกระดานครับ
ก็การท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่เกาะกระดานนะครับเราก็มี เส้นทางเดินเรือที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าขึ้นขึ้นที่ท่าเทียบเรือปากเมงนะครับท่าเทียบเรือปากเมงนี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่อุทยานที่คอยประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ในเรื่องของการท่องเที่ยวในเรื่องของการ ใช้ เรือทัวร์เรือนำเที่ยวยังไงเพื่อเกิดความปลอดภัยแล้วไปถึงเกาะกระดานแล้วจะต้องมีการนำขยะคืนถิ่นกลับมาในการช่วยร่วมร่วมมือร่วมใจกันช่วยกันดูแลทรัพยากรใต้น้ำที่มีอยู่นะครับเราเราจะมีการประชาสัมพันธ์ตั้งแต่ต้นทางเลย นะครับซึ่งผมเองก็ได้มีการติดตามได้มีการมอบแนวทางการทำงานที่เกาะกระดานเนี่ยกับเจ้าหน้าที่ที่เรามีอยู่หนึ่งหน่วยพิทักษ์ที่เกาะกระดานเนี่ยอย่างต่อเนื่องครับตอนนี้เพราะเราถือว่าตอนนี้เกาะกระดานถือว่าเป็นหัวใจการท่องเที่ยวของทะเลตรังแล้วก็ ยิ่งเราได้รับการคัดเลือกนะครับเป็นหาดที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีความ มุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการท่องเที่ยวทั้งหมดจะต้อง ควบคู่กับการอนุรักษ์ทรัพยากรใต้ทะเลอย่างยั่งยืนครับตรงนี้
ฤดูการท่องเที่ยวของเกาะกระดานเนี่ยจะไปสิ้นสุด เมื่อไหร่ช่วงไหนครับท่านหัวหน้าครับ
ในรอบของแต่ละปีนะครับ หนึ่งมิถุนายนของทุกปีจนถึงสามสิบกันยายนเราจะปิดการท่องเที่ยวสี่เดือนนี้ก็คือเราต้องการให้หนึ่งนะครับต้องการให้ทรัพยากรได้ฟื้นตัวเราได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆเพื่อปรับปรุงสถานที่ปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวบนเกาะกระดานให้มันกลับคืนมาเพื่อที่เพื่อที่จะรอต้อนรับนักท่องเที่ยวใหม่นะครับและประกอบกับสี่เดือนนี้ มันจะเป็นช่วงฤดูมรสุมพอดี เราก็เลยต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเป็นหลักด้วย
แล้วก็ช่วงเปิดฤดูการท่องเที่ยวนี่เริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนไหนครับท่านหัวหน้าครับ
หนึ่ง
เกาะกระดาน
หนึ่งตุลาคมของทุกปีครับ
ครับ
จนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมของทุกปี